And then you, you exercise. Um,
นิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีวิกผม item ใหม่นะคะ มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น new collection ของทางร้านนิดาวิกช็อปเลยนะคะ เป็นวิกเต็มหัวนะคะ
Yeah,
แล้วก็ทรงจะออกแบบมาไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไป แล้วก็มีน้ำหนักที่เบามากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทรงผมกำลังยอดฮิตเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยเนาะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เป็นผมตรงแต่ว่าจะซอยไล่ระดับด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็นด้านข้าง คุณลูกค้าจะเห็นว่าเขาจะไล่ซอยระดับแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ มีน้ำหนักที่เบาใส่สบายสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการวิกเต็มหัวที่ไม่หนักจนเกินไปเนาะ นี่นะคะ ความยาวตัวนี้นะคะ ความยาวตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรนะคะ เป็นวิกเต็มหัว นะคะ ตัวนี้นะคะด้านในเป็นเย็บตะข่ายโปร่ง แล้วก็สามารถยืดหยุ่นได้ เห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นยืดนะคะ ก็คือจะยืดตามรอบศีรษะของคุณลูกค้า ด้านล่างเหมือนเดิมเลย วิกเต็มหัวที่ร้านเราก็จะมีเป็น ตัวเอ่อนะคะ แป๊บหนึ่ง ตัวนี้เป็นช่องปรับระดับนะคะ มันก็จะเป็นช่องๆ แล้วก็เป็นสายยางยืดนะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับระดับใส่แล้วก็เกี่ยวอย่างนี้ได้นะคะ หรือ หรือก่อนใส่การปรับระดับรอบศีรษะทำได้สองแบบนะคะ ปรับอย่างนี้ก็ได้ ปรับก่อนใส่นะคะ อ่ะ ถ้าหัวเล็กก็อาจจะปรับมาช่องในๆเลย แต่ถ้าหัวใหญ่ก็เราก็แค่เลื่อนเลื่อนเลื่อนออกไปเนาะ อันนี้เป็นปรับระดับนะคะ ทรงก็จะเป็นหน้าม้าสามารถปัดข้างได้นะคะ แล้วก็มีหนังศีรษะนะคะ นี่ อันนี้เป็นสีน้ำตาลแดงโค้กนะคะ จะมาใส่รีวิวให้กับคุณลูกค้าดูทรงกันนะคะ ทรงสวยมากเลยนะคะ ชื่อรุ่นนะคะ คุณลูกค้าจ๋า รหัส เก้าหกเจ็ดศูนย์ นะคะ รหัส เก้าหกเจ็ดศูนย์ เวลาลูกค้าดูคลิปแล้วถ้าลูกค้าชอบ แล้วก็อยากสั่งก็ลูกค้าแค่โทรไปหรือแอดไลน์ที่เบอร์โทรที่แม่ค้าจะบอกนะคะ ก็บอกว่าสั่งวิกเต็มหัวรุ่น เก้าหกเจ็ดศูนย์ สีอะไรก็ระบุให้แม่ค้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะคะ ก่อนใส่แม่ค้าก็จะแถมเน็ตเก็บผมให้นะคะ คุณลูกค้าจะผมสั้นผมยาวนะคะ ในส่วนวิกเต็มหัวผมสั้นหรือผมยาวนะคะ ผมจริง คุณลูกค้าสามารถเลือกวิกเต็มหัวทรงไหนก็ได้ แบบสั้นแบบยาว สีไหนก็ได้ใส่ได้หมดเลยนะคะ ชอบทรงไหนรุ่นไหนวิกเต็มหัวเราสามารถใส่ได้ทุกทรงนะคะ วิกเต็มหัวก็คือเราจะใส่ครอบศีรษะเราโดยที่ไม่สามารถเห็นผมจริงเรานั่นเอง เขาเรียกว่าวิกเต็มหัวเนาะ อ่ะ ก่อนใส่ก็เก็บเน็ตใส่เน็ตเก็บผมนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก่อนใส่วิกนะคะ แต่มีลูกค้าถามว่าถ้าเกิดลูกค้าผมสั้นมากๆ ไม่ใส่เน็ตคุมผมได้ไหมได้นะคะ ก็แค่เราก็แค่เก็บผมจริงเราขึ้นไปเฉยๆนะคะ แล้วก็ปรับสายด้านล่างนะคะ ตรงท้ายทอย แล้วก็ใส่ได้เลย นี่ค่อนข้างที่ แน่นมากๆเลยหัวแม่ค้าใหญ่ แม่ค้าปรับช่องในๆนะคะ คือมีคุณลูกค้าถ้าเกิดยังยังไม่ไม่เคยใส่วิกเต็มหัวอาจจะยังไม่เข้าใจว่าแบบมันหลวมไหมมันมันหลุดเร็วไหมอะไรเงี้ย ไม่หลุดเร็วนะ คุณลูกค้ามันค่อนข้างที่จะแน่นมากๆนะคะ คือใส่ในชีวิตประจำวันไม่มีหลุดแน่นอนนะคะ ไม่มีหลุดเราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย นี่
You know all this shit.
อ่ะสวยมากๆเลย เบามากเบามากๆนะคะ คุณลูกค้าเบามากๆนะคะ รหัส เก้าหกเจ็ดศูนย์ เป็น New Collection นะคะ ยาว สี่สิบเซนติเมตรก็เลยไหลนิดนึงนะคะ เกือบหน้าอกเนาะประมาณนี้นะคะ เกือบหน้าอกไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไป ในส่วนของเส้นไหมเหมือนผมจริงมากนะคะ คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าที่สอบถามเข้ามาว่าไหมเงาไหมไหมหลอกตาไหม ไหมที่ร้านเราเป็นไหมเกรดพรีเมียมเกรด A นะคะ ทนความร้อนได้ห้ามเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็ไม่มีความเงาวิ้งนะคะ เหมือนผม เหมือนผมจริงมากๆนะคะ คุณลูกค้าสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแบบใครจะดูออกว่าเราใส่วิกคือมันค่อนข้างที่จะแบบ ดูเหมือนผมจริงมากๆ มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือคล้ายผมจริงมากที่สุด เป็นวิกที่มีเกรดคุณภาพดีนะคะ อันนี้กล้า confirm การันตีเลยนะคะ นี่คุณลูกค้าจะเห็นว่าทรงเขาก็จะ นี่นะคะ ซอยนะคะ ซอยปุ๊บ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 ไล่มาสวยมากเข้ากรอบหน้า เวลาเราได้รับสินค้านะคะ เวลาเราได้รับสินค้า เวลาลูกค้าใส่นะคะ แรกๆเส้นไหมมันอาจจะนุ่มลื่น ทรงมันอาจจะยังไม่เป๊ะมาก แต่พอวิกผมไม่ว่าจะเป็น half wig หรือวิกผมผ่านการใช้งานประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งเราหวี มันก็คือมันผ่านการหวีมันจะเซ็ตทรงของเขาสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยเวลาลูกค้าได้รับนะคะ เราช่วยเขานิดนึงหวีตวัดเข้าปุ๊บเนี่ยช่วยเขาจัดทรงนิดนึงนะคะ ช่วยเขาจัดทรงนิดนึง ตวัดปุ๊บ ถ้าเราอยากให้มันงุ้มเข้ากรอบหน้าเนาะ ก็แค่แบบตวัดปลายเข้ามานะคะ เขาก็จะซอยไล่ระดับนะคะ ความยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ รหัส เก้าหกเจ็ดศูนย์ เบามากๆเลย ความยาวประมาณนี้นะคะ แม่ค้าใส่เสื้อสีทึบนิดนึง แล้วก็มีหนังหัว
I feel amazing. It's the same thing. Cold shower.
เห็นชัดไหมเอ่ย
These are the things.
อ่ะแม่ค้าใส่สีน้ำตาลแดงโค้กนะ คะ
Right? It's fun. And you don't have to do
โอเค รุ่นนี้มีสี่สีนะคะ
ten minutes a day. It's better than none. It's great cardio.
อ่ะเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูสี แม่ค้าใส่สีน้ำตาลน้ำตาลแดงโค้กนะคะ แล้วก็จะมีสีดำธรรมชาตินะคะ นี้ดำธรรมชาติ แล้วก็น้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลธรรมชาติคือสีเดียวกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเทียบสีดำธรรมชาติกับน้ำตาลเข้มให้ดูก่อน
People that uh, advised me on the sauna.
อันนี้ดำ อันนี้น้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลธรรมชาติ เห็นไหมความแตกต่าง คือน้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลธรรมชาติเวลาออกแดดเขาจะค่อนข้างคล้ายๆสีช็อกโกแลต สีเม็ดกาแฟอะไรประมาณนั้นนะ ดำ น้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลธรรมชาติ แล้วก็น้ำตาลทอง อันนี้น้ำตาลทอง มีสีสีนะคะ แล้วก็สี สีที่แม่ค้าใส่น้ำตาลแดงโค้กนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย ดำน้ำตาลเข้ม น้ำตาลทอง แล้วก็สีน้ำตาลโค้กนะคะ ทรงเหมือนกันเลยนะคะ ทรงเหมือนกันเลย ก็คือทรงเหมือนที่แม่ค้าใส่นี่แหละ
I'm not all that competitive.
เป็นทรงยอดฮิตเลยนะคะ ตรงซอยสไลด์เข้ากรอบหน้า
This dork's got a fucking driving range built out in the garage out there.
I have time to make up. I just got into it.
นี่นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถสั่งได้ เดี๋ยวหันหลังให้ดู
I want one.
นะคะ
There's no place to put one
ด้านหลังก็ความยาวประมาณนี้
I can put one.
เบาสบายนะคะ
He's got one that's he sits on like he's got a
ทรงนี้คือเบาสบายมาก เพราะว่าเขา
iPad, iPad.
ช่วงปลายเขาจะซอยไล่ระดับนะคะ ทรงผมนะคะ แต่ละทรงความหนา น้ำหนักจะไม่เท่ากันนะ คุณลูกค้ามันขึ้นอยู่กับทรงของแต่ละทรงเนาะ บางทรงมันก็อาจจะหนาแล้วก็น้ำหนักก็จะเยอะกว่าตัวนี้ แต่ว่าทรงนี้ค่อนข้างที่จะเบามากๆนะคะ เบามากๆเพราะเขาซอยไล่ระดับช่วงปลายนะคะ คือใส่สบายมากๆเลย
Right.
อ่ะ ชื่อรุ่นนะคะ รหัสเก้า เดี๋ยวนะคะ รหัส เก้าหกเจ็ดศูนย์ นะคะ มีสีดำธรรมชาติ น้ำตาลเข้ม น้ำตาลแดง น้ำตาลทอง แม่ค้าใส่สีน้ำตาลแดงโค้กนะคะ อ่ะ ราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ ที่ร้านของเรานะคะ รุ่นนี้วิกเต็มหัวนะคะ ปกติรุ่นนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เราเอามาจัดโปรโมชั่นสำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยสำหรับลูกค้านิดาวิกช็อปทุกท่านเลย เราจัดโปรโมชั่นเหลือเพียงนะคะ ระบบโอนเงิน สี่ร้อยสามสิบ บาทนะคะ จัดส่งฟรี ระบบโอนเงิน สี่ร้อยสามสิบ บาท จัดส่งฟรี แล้วก็แถมเน็ตเก็บผมให้นะคะ ในส่วนระบบเก็บปลายทางนะคะ คุณลูกค้าสะดวกเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มแค่ ยี่สิบ บาท เป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไหมเกรดพรีเมียม ไหมคุณภาพดีลื่นนุ่มมากๆนะคะ แล้วก็สามารถทนความร้อนได้ห้ามเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ คุณลูกค้าถ้าชอบรุ่นนี้นะคะ โทรโทรสั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง ถ้าคุณลูกค้าสะดวกโทรก็โทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้แหละนะคะ เข้าไปที่ไลน์นะคะ แล้วก็เพิ่มเพื่อนที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง หรือจะเป็นในส่วนของเพจ Facebook นะคะ เพจร้านนะคะ ร้านนิดาวิก นิดาแฮร์พีชวิกผมโต้รุ่งขอนแก่นนะคะ เพจร้านนะคะ เพจ Facebook ร้านชื่อนิดาแฮร์พีชวิกผมโต้รุ่งขอนแก่นนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าชื่นชอบก็โทรสั่งได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอ้ออย่าลืมนะคะ อุปกรณ์การดูแลสำหรับคุณลูกค้าที่อาจจะยังไม่เคยใช้ในส่วนของวิกผม ไม่ว่าจะเป็นวิกผมอะไรที่ผลิตจากเส้นไหมไฟเบอร์ เราอย่าลืมซื้ออุปกรณ์เขาเพื่อที่จะให้สินค้าอยู่กับเราได้นานๆใช้ได้นานๆนะคะ ควรจะมีหวีแปรงซี่แหลม นะคะหวีเจ็ดสิบบาท สเปรย์ตัวนี้ดีมากนะคะ ช่วยยืดอายุการใช้งาน เราฉีดก่อนหวีทุกครั้งเส้นไหมมันจะลื่นนะคะ หวีง่ายนั่นเองนะคะ ก็จะยืดอายุการใช้งานให้เราได้ จริงๆถ้าใช้ทุกวันก็ฉีดวันละหนึ่งครั้งก่อนหวีก็พอนะคะ ในส่วนของนะคะหวีเจ็ดสิบน้ำยาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ในส่วนของการทำความสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิก hairpiece half wig ครึ่งหัวอะไรก็ที่ผลิตจากเส้นไหมไฟเบอร์นะคะ เราทำความสะอาดได้นะคะด้วยครีมนวดผมหรือน้ำยาปรับผ้านุ่มผสมน้ำใช้ สี่ถึงห้า ครั้งค่อยทำความสะอาดนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้งานนะคะ คุณลูกค้าแต่สิ่งที่ควรจะมีเลยนะคะ ควรจะเป็นน้ำยาวิกผมกับหวี หรือคุณลูกค้ามีหวีแบบนี้ใช้ได้เหมือนกันนะคะ หวีเจ็ดสิบน้ำยาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ควรจะมีนะคะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Incentivize, incentivize.